มาแล้วครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวมาอีกแล้วครับกับไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะวันนี้ไม้ฟอร์มยักษ์เลยทีเดียวครับนี่ต้นนี้สวยไหมฮะราศีธนูครับผมนะ พี่ธันวาไม่ต้องมาครับมาเดือนหน้าฮะนะเดือนนี้เดือนพฤศจิกาครับราศีธนูครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับ ความสวยความงามของราศีธนูเป็นไม้ใบยาวครับวันนี้มีโปรดีๆมาฝากครับผมนะในราคานะครับจากสองร้อยเก้าสิบบาทให้ไปสองร้อยสามสิบบาทครับโปรสวยๆวันนี้ครับแต่ต้นนี้ครับผมนะราศีธนูต้นนี้ดูครับนะฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมนะให้ไปในราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้กันไปเลยครับกับราศีธนูครับ นะเอาไปเลยครับราศีธนูสวยๆแบบนี้ไว้ที่บ้านที่เรือนกันได้เลยครับนะดูฮะความสวยๆเลยทีเดียวพุ่มใหญ่มากนะบังในหัวมิดเลยครับผมนะอ่ะเรามาดูราคาโปรกันครับวันนี้นะสองร้อยสามสิบบาทมีอะไรบ้างครับผมนะต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับนะนี่ฮะดูครับนะสวยงามเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะ
ขึ้นต้นด้วยลูกไม้
นะต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผมนะเป็นการเริ่มต้นนะลูกไม้ครับสวยๆแบบนี้ครับต้นที่หนึ่งครับผมนะใครที่สนใจลูกไม้ต้นนี้ครับรับไปได้เลยครับในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทครับผมนะลูกไม้ครับผม สวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับสองร้อยสามสิบบาทครับกับลูกไม้สวยๆครับ อ่ะต้นต่อมาครับผม ต้นนี้ครับ ท่าฉลอมครับ ท่าฉลอมครับผมนะสีแดงๆแบบนี้ครับผม นี่ฮะท่าฉลอมครับสวยงามกันเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับท่าฉลอมนะสีแดงและต้นนี้ครับเป็นทรงพุ่มได้สวยกันเลยทีเดียวครับท่าฉลอมครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ นี่นะใหญ่มากเลยนะต้นนี้นะฟอร์มพุ่มครับดูฮะดูกันใกล้ๆครับสีกำลังสวยกันเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ นะสวยซะขนาดนี้ครับ
สีสง่า
สีสง่าครับผมต้นนี้ฮะสีสง่าครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับผมนะในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทครับเบอร์โทรศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับแอดไลน์กันเบอร์นี้ได้เลยครับผมนะไม้สวยๆรอท่านอยู่ครับนี่ฟอร์มพุ่มสูงเลยทีเดียวครับผมนะวัดจากตัวนายหัวหมาชัยได้เลยทีเดียวครับว่าน้องสูงขนาดนี้ครับสีสง่าครับผมนะ
วันนี้เน้นสีแสก ตาม
นี่ต้นนี้ครับ สีทินกรฮะนะสีแดงแบบนี้ฮะสีทินกรครับผมนะดูฮะสีสดใสซะขนาดนี้นะสวยๆแบบนี้ครับสีทินกรฮะ นะแดงมากเลยครับผมนะอ่ะดูกันใกล้ๆสวยๆแบบนี้ครับผมนะกับสีทินกรฮะ นี่ฮะ สองร้อยสามสิบบาทจัดไปครับผม
ลูกไม้ต้นที่สาม
นี่ฮะลูกไม้ต้นที่สองครับผมนะฟอร์มใหญ่อีกต้นหนึ่งครับสีสวยมากครับผมนะกับลูกไม้ต้นที่สองครับต้นนี้ฮะ ลูกไม้ครับผมนะจดชื่อไว้ด้วยนะลูกไม้นะครับผมนะนี่ฮะ ต้นที่เท่าไหร่แจ้งนายหัวมาด้วยนะครับผมนะคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปได้เลยครับนะนี่ฮะลูกไม้ต้นที่สองครับในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทดูฮะฟอร์มพุ่มใหญ่กันเลยทีเดียวครับนะอ่ะต้นต่อไปครับ
พญาเพชร
ต้นนี้มีชื่อว่าพญาเพชรครับนะพญาเพชรนี่สวยมากเลยนะสีสันงดงามเลยทีเดียวสำหรับพญาเพชรครับผมนี่ นะอ่ะพญาเพชรฮะ สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับผมนะพญาเพชรครับ นะเป็นทรงพุ่มสวยงามแล้วฟอร์มเดียวก็มีฮะนะเผื่อบางคนอยากได้ฟอร์มเดียว ฟอร์มเดียวนี่ก็ยิ่งอลังการเลยทีเดียวครับใบใหญ่นะฟอร์มเดียวฮะดูครับสูงด้วยนะครับผมนะฟอร์มเดียวหกสิบเซนนะฮะนะแจ้งได้ครับว่าเอาฟอร์มพุ่มหรือฟอร์มเดียวนะครับ เนี่ยมีสองต้นให้เลือกเลยทีเดียวพญาเพชรนะ นะไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะอย่าพลาดเลยทีเดียวครับผม อ่ะต้นต่อมาครับ
รุ่งระวี
ต้นนี้ฮะ รุ้งระวีฮะ นะสีสันงดงามสีสดใสกันเลยครับนะรุ้งระวีฮะ นี่ สวยแบบนี้ครับฟอร์มพุ่มให้ท่านแล้วครับผมนะแล้วกัดสีแล้วด้วยนะสำหรับรุ้งระวีครับผมต้นนี้อ่ะต้นต่อมาครับ
เอา
ต้นนี้ท่าช้างครับ นี่ฮะ ท่าช้างสีสวยๆแบบนี้ครับผมนะแล้วฟอร์มสูงด้วยนะแล้วฟอร์มสูงแบบนี้หายากแล้วพี่น้องเอ๋ยนะนายหัวเอามาให้นะต้นนี้ท่าช้างครับผมนี่ส่วนสูงน้องประมาณห้าสิบห้าเซนนะฮะแล้วเป็นฟอร์มพุ่มแล้วด้วยพร้อมสูงกันเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับท่าช้างต้นนี้ครับ นะสองร้อยสามสิบบาทครับผมต้นต่อมาครับผมอ๋อแอดมินยื่นมาด้วยครับผมนะแอดมินนะ อ๋อต้นต่อมาครับผม ต้นนี้รวยทรัพย์ครับมาสีสันเธองดงามฮะฟอร์มใหญ่มากนะครับผมนะรวยทรัพย์ครับต้นนี้ สองร้อยสามสิบบาทฮะดูฮะนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับต้นนี้รวยทรัพย์ครับผมนี่ฮะ
ใหญ่มาก
อลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับฟอร์มยักษ์กันเลยทีเดียวนะครับผมนะแต่ราคานี่ให้ไปแบบถูกๆนะเอาจัดมาครับตัวนี้ฮะ
ตัวนี้ไม้เก่าหายากเสมาทอง
เสมาทองครับผมนะเป็นไม้เก่านะแล้วทำฟอร์มพุ่มให้ท่านแบบนี้ครับสูงประมาณหกสิบกว่าเซนกันเลยทีเดียวฮะนะนักสะสมไม้เก่าครับผมต้นนี้เสมาทองฮะ นะนี่ฮะ ดูสีของน้องนางสิครับผมนะเสมาทองครับต้นนี้ สองร้อยสามสิบบาทครับนำไม้เก่าไม้สะสมเลยทีเดียวครับผมใครที่รับเสมาทองฮะต้นนี้เลยทีเดียวครับมีเพียงกระถางเดียวด้วยนะเสมาทองครับผม ต้นต่อมาครับ
แก้วเก้า
ต้นนี้แก้วเก้าครับ แก้วเก้าครับดูสีสิครับแม่ สวยสดงดงามขนาดนี้นะแดงแดงครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับนะสองร้อยสามสิบบาทครับแล้วฟอร์มแน่นแบบนี้ครับผมนะแก้วเก้าครับในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับนี่ฮะอ่ะต้นต่อมาครับ
ลูกไม้ต้นที่สาม
ลูกไม้ต้นที่สามครับต้นนี้ฮะ ลูกไม้ต้นที่สามฟอร์มสูงฟอร์มใหญ่ครับผมนะใบสวยงามเลยทีเดียวครับยิ่งกัดสีนี่ยิ่งสวยแน่นอนฮะนี่ครับดูสีน้องนางสิครับผมนะ สวยๆแบบนี้ครับลูกไม้ต้นที่สามครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยสำหรับลูกไม้ต้นนี้ครับ มาสูงหกสิบกว่าเซนเลยทีเดียวครับผมลูกไม้ฮะนะลูกไม้เนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะฮะต้นไหนต้นนั้นกันไปเลยทีเดียวลูกไม้ต้นที่สามครับผมต้นนี้ฮะ ต้นนี้ครับผมนะสูงนะดูส่วนสูงก่อนฮะประมาณเก้าสิบกว่าเซนเลยทีเดียวครับผมนะรวยรุ่งโรจน์ฮะนะใครอยากจะรวยนะครับต้องดูนี่ทางนี้ครับผมนะรวยรุ่งโรจน์ฮะ ในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทดูครับผมนะต้นใหญ่ขนาดนี้ครับฟอร์มสวยแบบนี้ใบไม่มีร่วงใบไม่มีหล่นครับผมนะรวยรุ่งโรจน์ฮะนี่ให้ดูกันชัดๆครับผมนะสีสันของเธอนั้นงดงามจริงๆครับต้นนี้ฮะนะเก้าสิบกว่าเซนเลยทีเดียวครับรวยรุ่งโรจน์ฮะนะต้นต่อมาครับ บุษรินครับผมนะบุษรินกายฮะนะดูครับผมนะนี่แม่เขาเป็นบุษรินฮะยังไม่มีชื่อทางการนะตั้งเป็นบุษรินกายไว้ก่อนนะอ้าวดูฟอร์มสวยขนาดนี้สีสันนี่เหมือนกับบุษรินเลยครับแล้วของเราการันตีแน่นอนฮะยอดเดินดีแบบนี้ครับผมนะสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับผมนี่ สวยๆค่าขนส่งนะกระถางละสี่สิบบาทนะส่งทั้งกระถางเลยทีเดียวครับนะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมนะต้นนี้ครับนะ
ลูกไม้ต้นที่สี่
ลูกไม้ต้นที่สี่ครับ
แม่พันธุ์
ลูกไม้ต้นที่สี่ครับผมนะทำ พุ่มไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเป็นไม้เก่าเลยทีเดียวครับนะเก็บนะอ่ะตอนนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่นะลูกไม้ต้นนี้ครับนะใครอยากได้ก็จับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนเพื่อนเลยฮะนะลูกไม้ต้นที่สี่ครับต้นนี้ฮะ สองร้อยสามสิบบาทนะมา สวยๆแบบนี้และเป็นฟอร์มพุ่มด้วยครับผมนะเอาไปเลยครับสองสามศูนย์นะฮะ นี่ครับผมอ่ะ
ว้าว
ดูกัน รอบๆกันเลยทีเดียวครับ
พรอรุณ
ต้นนี้ฮะพรอรุณฮะ นะพรอรุณสีแดงสดใสแบบนี้พรอรุณครับผม นะแดงมากเลยนะสวยเลยทีเดียวกัดสีได้อีกนะครับผมนะน้องจะแดงแดงฮะ นี่ครับผมนะสีแดงแบบนี้ครับพรอรุณครับผม รับไปในราคาเพียงสองร้อยสามสิบบาทครับ
เรียกทรัพย์
นี่ฮะนะ อยากมีเงินมีทองก็ต้องต้นนี้ครับผมนะเรียกทรัพย์ครับเรียกทรัพย์ฮะเรียกทรัพย์ <laughs> มาเอาสวยๆแบบนี้ทำทรงพุ่มให้แล้วครับผมนะสำหรับเรียกทรัพย์ครับผมต้นนี้ดูสีสันน้องนางครับ นะสวยๆกันเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับเรียกทรัพย์ครับผมต้นนี้ สองร้อยสามสิบบาทครับ และต้นนี้ครับผมนะเจริญรุ่งโรจน์ฮะนะสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองครับนะแล้วไม้ใบสวยสักขนาดนี้ฮะดูฮะ นะเจริญรุ่งโรจน์ครับผมนะสีเหลืองสวยงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับเจริญรุ่งโรจน์ฮะนะไม้สวยมากครับผม นี่ สวยๆแบบนี้ครับเจริญรุ่งโรจน์สองร้อยสามสิบบาทฮะ ต้นนี้ทองสุกครับฟอร์มใหญ่ฮะส่วนสูงประมาณหกสิบเซนนะ
อ๋อ
นะเป็นฟอร์มพุ่มกันเลยทีเดียวครับสำหรับทองสุกครับผมต้นนี้ฮะ
หายากด้วย
นะสวยๆแบบนี้ครับนะรากแน่นๆเดินดีมากครับผมนี่ฮะ สวยแบบนี้กันเลยทีเดียวทองสุกครับผมต้นนี้ฮะนะอ่ะต้นต่อไปครับ
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ลุ่งละพีครับ ลุ่งละพีครับนะไซส์แม่พันธุ์นะเห็นไหมนี่ฮะต้นนี้ครับนะประมาณสองปีแล้วครับนะอ่ะลุ่งละพีครับผมนะสีสดใสแบบนี้ครับ นี่ฮะนะกัดสีแดงฮะ นะครับผมนะสวยๆกันเลยทีเดียวครับลุ่งละพีครับผมอ่ะมาต้นสุดท้ายครับผม
นี่
นี่ฮะ
วันนี้ให้เท่าไหร่คะ
สร้อยทองคำครับ สร้อยทองคำกระถางสิบเอ็ดนิ้วครับผม นะฟอร์มใหญ่แบบนี้ครับ จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทฮะสร้อยทองคำต้นนี้ ให้ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เจ็ดห้าศูนย์สำหรับสร้อยทองคำต้นนี้ครับผมนะฟอร์มสวยมากครับนะรวมส่งนะครับสำหรับสร้อยทองคำนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเอาไปเลยฮะ นะครับผมนี่แบบนี้ครับฟอร์มใหญ่นะนะแล้วน้องใหญ่อลังการไปวางหน้าบ้านเรามีเป็นคู่นะครับใครอยากได้เป็นคู่แจ้งมาได้เลยครับผมนะ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับวันนี้ฮะนะใครอยากได้ต้นไหน add ไลน์มาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ นะครับแล้วก็ใครที่อ่า inbox นะครับโทรมาได้เบอร์นี้เลยทีเดียวครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆของเราด้วยวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับผม